แล้วเพื่อนๆก็กลับสวัสดีเพื่อนอีกครั้งนะครับวิดีโอช่อง TPGM Channel อีกแล้ววันนี้เรากลับมาอยู่กัน Ran Ready EP 3 เซิร์ฟเวลง่ายมีบอทในตัวด้วยนะครับมีบอทในตัวหมายความว่าบอท29 บาท คุณสามารถบอทได้ 7 วันบอทที่ไหนบอทเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเซิร์ฟนี้โตเกียวแม่งเดือดมากๆนะครับแย่งที่กันมันนะครับก็ใกล้เปลี่ยนซีซั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็พรุ่งนี้เนาะวันที่ 19 เดือนตุลานะครับแต่จะเปลี่ยนซีซั่นก็ไม่เป็นไรจีสวนกิจกรรม 1v1 ขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็น 1v1 ดาบ 1v1 หมัด 1v1 ธนูแล้วก็ 1v1 พระนะครับอ่านรายละเอียดได้ที่เพจ Ran Ready นะครับปัจจุบันเวลตัน195 skill max 167 ถึงเซิร์ฟจะมีบอทแบบนี้แต่ M แล้วก็ราคาของโคตรแพงมากล่าสุดดาบเฟนขายกัน 5,000 มึงบ้าปะเนี่ยพี่ สายฟรีต้องถูกใจเซิร์ฟแนวนี้แน่นอนนะครับบริหารทรัพยากรในเซิร์ฟออกมาได้ดีมากๆนะครับเพราะว่าของทุกอย่างเนี่ยมีมูลค่าหมดไม่ว่าจะเป็นพวกแร่พวกพลอยนะครับทุกอย่างสามารถแปลเป็นของสวมใส่ได้หมดเลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องซื้อนะครับบอกเลยว่าต้องถูกใจนะจ๊ะขยี้กันอยู่ 7 กิลนะครับห้ามหั่นกันทุกวันนะครับ3ทุ่มของ4ทุ่มของทุกวันนะครับสามารถเจอกันได้ที่ Ran Ready นะครับเซิร์ฟนี้บอกเลยว่าเจมเขา แม่งบ้านะครับเจอกันที่ Ran Ready ทุกคนไปแล้วนะครับใครอยากเจอเขียวเข้มก็มาดิครับแค่นั้นเอง